โครงสร้างและอัตรากำลัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนางสุริรัตน์ สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด โดยมีโครงสร้างและอัตรากำลังดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน 2 ตำแหน่ง นางนิสารัตน์ ไตรยวงศ์ ครูคศ1 นายนิตินัย คนเพียร ครูคศ1 ลูกจ้างประจำจำนวน 1 ตำแหน่ง นายคมสัน สืบสิงห์ พนักงานธุรการ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 5 ตำแหน่ง นางมาริกา ปมารเต ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน รับผิดชอบสกรระดับตำบลยางตลาด สกรระดับตำบลคลองขาม และสกรระดับตำบลหนองอีเฒ่า นางคลอใจ ภูโอบ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน รับผิดชอบสกรระดับตำบลหัวนาคำ สกรระดับตำบลโนนสูง และสกรระดับตำบลอีตื้อ นางออนอุมา แสงเมคิน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน รับผิดชอบสกรระดับตำบลนาดี สกรระดับตำบลหัวงัว และสกรระดับตำบลหนองตอกแป้น นายวัฒนา อุ่นบุญ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน รับผิดชอบสกรระดับตำบลดอนสมบูรณ์ สกรระดับตำบลอุ่มเม่า และสกรระดับตำบลบัวบาน นายสว่าง แก้วไตรรัตน์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน รับผิดชอบสกรระดับตำบลนาเชือก สกรระดับตำบลเวอร์ และสกรระดับตำบลเขาพระนอน ครูกศน.ตำบลจำนวน 29 ตำแหน่ง สกรระดับตำบลยางตลาด นางมยุรา ภูบุญทอง ครูกศน.ตำบล นางสาวนพินดา เหล่าเดช ครูกศน.ตำบล สกรระดับตำบลหัวงัว นางพิมพ์ใจ ส่องแสง ครูกศน.ตำบล นางสาวจิติมา ชัยชนะ ครูกศน.ตำบล สกรระดับตำบลอุ่มเม่า นายเสกสรร สุวรรณรักษ์ ครูกศน.ตำบล นางธัญพร ปัญญาดิษฐ์ ครูกศน.ตำบล สกรระดับตำบลบัวบาน นางธัญพร ศรีสุราช ครูกศน.ตำบล นางสาวภาวนา ภูสีเขียว ครูกศน.ตำบล สกรระดับตำบลเวอร์ นางดารุณี ชนะบุญ ครูกศน.ตำบล นางสาวรัญญาพร บริบูรณ์ ครูกศน.ตำบล สกรระดับตำบลอีตื้อ นางยุงทอง ภูแต้มนิน ครูกศน.ตำบล นางออนอุมา ภูครองนาค ครูกศน.ตำบล สกรระดับตำบลหัวนาคำ นางสาวอัญชลีพิมพ์ตะคอง ครูกศนตำบล นางสุภัตราอาลีเอื้อ ครูกศนตำบล สกรระดับตำบลหนองอีเท่า นายทวัชชัยศรีขัดเขา ครูกศนตำบล นายวรพัฒน์รุ่งรังสรรค์ ครูกศนตำบล สกรระดับตำบลดอนสมบูรณ์ นางจุรีรัตน์ภูแทนนา ครูกศนตำบล สกรระดับตำบลนาเชือก นางสาวพิชยาศรีวงแสง ครูกศนตำบล นายเอกรัฐภูบุตตะ ครูกศนตำบล สกรระดับตำบลคลองขาม นางสาวสุทธิลักษณ์ภูอินอ้อย ครูกศนตำบล นายรวิพลโสภา ครูกศนตำบล สกรระดับตำบลเขาพระนอน นายนครินทร์ปีดี ครูกศนตำบล นางสาวกรวลีเหล่าแตว ครูกศนตำบล สกรระดับตำบลนาดี นางสาวเจสุดาผจงศิลป์ ครูกศนตำบล นางพิสมัยศรีริน ครูกศนตำบล สกรระดับตำบลโนนสูง นางสาวสุรีพรโรจนาศรี ครูกศนตำบล นายปริวัติวงศ์เจริญ ครูกศนตำบล สกรระดับตำบลหนองตอกแป้น นางบุษบาพานประดิษฐ์ ครูกศนตำบล นายวสันต์ชนะการ ครูกศนตำบล ตำแหน่งนักวิชาการ 2 ตำแหน่ง บรรณารักษ์ 1 ตำแหน่ง นางสาวอัชราลักษณ์เจริญจิต นักเทคโนโลยีสารสนเทศ นางสาวพลอยไพลินผลเรือง นักจัดการงานทั่วไป นายอภิสิทธิ์เผ่าฉนวน บรรณารักษ์ จ้างเหมาเอกชนดำเนินงาน 5 ตำแหน่งได้แก่ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน บรรณารักษ์ คนสวน และแม่บ้าน นายเอกลักษณ์สีเทา ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนตำบลนาเชือก นางสาวรัชนีงามดี ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนตำบลเขาพระนอน นางสาวสุกัญญาทันบาน บรรณารักษ์ นายคำจันทร์แสนโคตร คนสวน และนางสาวจุฑารัตน์อาคราช แม่บ้าน จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ระดับประถมศึกษา ชาย 11 คน หญิง 15 คน รวม 26 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ชาย 338 คน หญิง 226 คน รวม 564 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ชาย 560 คน หญิง 493 คน รวม 1,053 คน รวมจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น 1,643 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ